สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดี FC เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 บาท2สี นะครับผมเหรียญ10 บาท2สี นะครับ125 ปีกรมศุลกากรปี2542นะครับเป็นเนื้อโลหะ2สีนะครับ ขนาด 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม ผลิตอยู่ที่จำนวน3 ล้าน 30 เหรียญ ประกาศใช้ในวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2542 เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็น2สีนะครับ เป็น เสด็จพ่อร9กับเสด็จพ่อร5นะครับผมเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชพลจุด จุฬาลงกรณ์พลจุด นะครับปอปลารอเรือนะครับแล้วก็จะมีลายกนก นะครับด้านหน้าเห็นไหมครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับเพื่อนๆครับผ่านการใช้งาน นี่นะครับด้านข้างก็จะมีฟันเฟืองนะครับด้านข้าง นี่นะครับ เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ นักสะสมควรมีนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับจะไม่ตีลังกานะครับ เหรียญนี้จะไม่ตีลังกา นะครับหัวอยู่อย่างไรหลังก็หัวไปทางเดียวกัน นะครับเป็นประติมากรรมที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับราคา10 บาทนะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ4 กรกฎาคม 2542นะครับประเทศไทย125 ปีกรมศุลกากรนะครับก็จะเป็นรูปกงสุล ประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆครับ ใครมีก็ควรเก็บไว้นะครับเป็น เหรียญที่มีคุณค่า นะครับ เป็นฟันเฟืองนะครับตรงขอบเป็นฟันเฟืองขนาดหรือจำนวนการผลิตก็ กล่าวกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับจะเป็นคลิปเหรียญ10กับเหรียญที่น่าสะสมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ